สวัสดีครับท่านสมาชิก ที่เคารพทุกท่านครับ คลิปนี้จะลงตามสัญญาเมื่อวานนะครับจะลงสรุปเลขล่างให้เหลือน้อยชุดนะครับ เมื่อวานก็ได้ตัดไปแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อวานไม่ได้ลงนะครับติดภาระ สำหรับคลิปนี้นะครับจะตัดเลขล่างให้เหลือน้อยชุดแล้วก็จะเป็นเลขสรุปเลขล่างเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ตอนนี้ได้ไปทั้งหมดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดนะครับตอนนี้ได้ยี่สิบแปดชุดนะครับ ในยี่สิบแปดชุดนี้มาแน่นอนนะครับหนึ่งชุดเลขล่างนะครับ มาแน่นอนนะครับหนึ่งชุดเลขล่างนะครับต่อไปก็ตัดต่อนะครับ ตัดต่อนะครับ เลขล่างงวดนี้นะครับเลขวิ่งล่างนะครับจะต้องงวดที่แล้วติด อ่า หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดนะครับจะต้องติดล่างหนึ่งตัวนะครับ นะครับผมก็ลงให้ให้ลงให้สมาชิกด้วยนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์นะครับติดล่างตัวนั้นก็ติดหนึ่งมานะครับผมก็ไปซื้อหกศูนย์ผมคิดว่าหนึ่งไม่มาก็เพราะว่าศูนย์ผิดเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ วันนี้วิ่งล่างนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดนะครับมาตัวนึงครับ เจ็ดเจ็ดหนึ่งแปด นะครับ ไม่ติดเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดตัดไปเลยนะครับ ไม่ติดเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ นี่ตัด สูตรที่สองนะครับสูตรแรกสีน้ำเงินครับสูตรที่สองเป็นสูตรสีดำนะครับ สีดำนะครับ เจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ นะครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดนะครับไม่ติดก็ตัดไปตัดไปนะครับ เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดนะครับห้าศูนย์ไม่ติดนะครับ ห้าศูนย์ไม่ติดนะครับต่อไปติดมาดูสูตรดับทุกหลักนะครับ ดับทุกหลัก สูตรดับหลักสิบงวดที่แล้วผิดไปนะครับหลักสิบงวดที่แล้วเลขหกผิดนะครับมาวันนี้สูตรดับหลักสิบผมคิดไว้แล้วนะครับได้เลขหนึ่งนะครับ สรุปว่าวันนี้ถ้าเลขหนึ่งไม่มาหลักสิบนะครับเราก็ตัดไปแค่ข้างหน้าก่อนนะครับ กรณีเลขหนึ่งไม่มาหลักสิบนะครับ กรณีเลขหนึ่งไม่มาหลักสิบนะครับ ก็จะเหลืออยู่แค่ ห้านะครับ เจ็ดแปดนะครับ ก็จะเหลืออยู่แค่ห้าเจ็ดแปดนะครับ ซึ่งคราวนี้มาดูหลักหน่วยนะครับ สูตรหลักหน่วยนะครับผมจะให้ดูสูตรหลักหน่วยนะครับ สูตรแต่ละสูตรนะครับก็ผ่านมาก็งวดที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ สูตรหลักหน่วยสูตรที่หนึ่งนะครับ ผมได้คำนวณไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สิบบวกหน่วยชุดที่สองแล้วก็บวกร้อยชุดที่สามนะครับ สำหรับงวดนี้บวกกันได้สามบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ก็ได้เท่ากับห้านะครับงวดนี้นะครับ สิบบวกหน่วยนะครับสิบบวกหน่วยชุดสองบวกร้อยชุดสามนะครับ สิบบวกหน่วยชุดสองนะครับสามบวกหนึ่งนะครับก็บวกร้อยชุดสามนะครับเท่ากับสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับเท่ากับห้านะครับ ห้าดับหลักหน่วยนะครับ ห้าดับหลักหน่วย สูตรนี้ก็ดับมาห้าสิบเอ็ดงวดแล้วนะครับ ดับมาห้าสิบเอ็ดงวดนะครับ เขาก็ต้องตัดหลักหน่วยออกนะครับ หลักหน่วยก็ตัดเลขห้าออกนะครับ หลักหน่วยตัดเลขห้าออกไปนะครับ นะครับ ดับไปห้าสิบเอ็ดงวดนะครับต่อไปสูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง สิบบวกหน่วยชุดหนึ่ง แล้วก็บวกกับสิบบวกหน่วยชุดสองนะครับ สิบบวกหน่วยชุดหนึ่งนะครับ ชุดหนึ่งสิบบวกหน่วยนะครับก็ได้เท่ากับหนึ่งนะครับ ได้เท่ากับหนึ่งนะครับ สิบบวกหน่วยชุดหนึ่งเท่ากับสองบวกเก้านะครับสองบวกเก้าเท่ากับหนึ่งนะครับแล้วก็มา สิบบวกหน่วยชุดสองนะครับสิบบวกหน่วยบวกสองเท่ากับสามบวกหนึ่งนะครับสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่นะครับ สี่สองบวกหนึ่งเออสองบวกเก้าเท่ากับหนึ่ง แล้วก็เอามาบวกกับสามบวกหนึ่งกับสี่เท่ากับห้านะครับ ก็จะรู้ว่าห้าดับอีกครั้งนะครับตอนนี้นะครับห้าดับไปในหลักหน่วยนะครับ ห้าดับไปในหลักหน่วยนะครับสูตรที่สองนะครับ นะครับ ต่อไปสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามแสนบวกด้วย สูตรที่สามแสนบวกด้วยสิบบวกหน่วยชุดสี่นะครับ หลักแสนนะครับหลักแสนก็คือหนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับบวกด้วยสิบบวกหน่วยชุดสี่คือสามกับห้านะครับ สามกับห้านะครับอาสถิตินะครับก็ห้าจะเป็นงวดนะครับ ก็เรียงมาทุกงวดนะครับ สูตรดับหลักหน่วยนะครับงวดที่แรกก็ได้เป็นเลขเจ็ดนะครับ งวดที่แรกก็ดับเจ็ดงวดนี้ก็ดับเก้านะครับ ดับเก้าหลักหน่วยนะครับงวดนี้งวดที่ ห้าสิบเอ็ดนะครับ งวดที่ห้าสิบเอ็ดนะครับหลักหลักหน่วยนะครับก็ดับไปที่เลขเก้านะครับ ก็ดับไปที่เลขเก้านะครับ อ่าต่อไปสูตรต่อไปนะครับสูตรที่สี่นะครับ สิบจุดหนึ่งบวกด้วยสิบจุดหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ สิบจุดหนึ่งนะครับสิบจุดหนึ่งก็คือเลขสองนะครับ สองบวกสองบวกหนึ่งนะครับ เท่ากับ สองบวกสองบวกหนึ่งนะครับงวดนี้งวดที่ห้าสิบเอ็ดนะครับเท่ากับเลขห้านะครับงวดที่แรกก็ผมพลาดไปแล้วนะครับเพราะว่า ได้เลขหนึ่งหลักหน่วยผมก็ตัดเลขหนึ่งทิ้งก็เอาหกศูนย์ไปนะครับ เอาหกศูนย์ไปนะครับงวดที่แล้วนะครับ จริงๆก็หกหนึ่งก็อยู่ในกลุ่มที่ว่าเลขจะมาอยู่แล้วนะครับ สูตรมาผิดก็ตัดทิ้งออกไปนะครับก็เลยมาหกศูนย์ตัวตัวตัวแทนนะครับก็ออกหกหนึ่งนะครับผิดไปนะครับ อ่าวันนี้นะครับ วันนี้ก็ในสูตรนี้นะครับ งวดที่แล้วก็ดับเลขศูนย์เลขหนึ่งนะครับงวดนี้ดับเลขห้าก็คิดว่าคงจะไม่ดับซ้ำนะครับ เลขห้าก็คงไม่ดับซ้ำนะครับก็ตัดเลขห้าออกนะครับสูตรที่สามนะครับ สรุปว่าห้าไม่มาหลักหน่วยนะครับ ต่อไปผมมาตัดสูตรหลักหน่วยนะครับสูตรหลักหน่วยอีกสูตรหนึ่งนะครับก็สองสูตรที่ผมได้คำนวณไว้นะครับ สูตรหลักหน่วยอีกสูตรหนึ่งนะครับก็ได้ ได้นะครับได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับอีกสูตรนะครับชนกับสองสูตรนะครับสรุปว่าที่เกินจากเลขห้าก็มีหกเจ็ดแปดเก้านะครับ ก็ตัดนะครับ เจ็ดแปดเก้าตัดไปนะครับเพราะว่าอยู่ในกลุ่มเลขดับหลักหน่วยนะครับ ครับ ก็ตอนนี้เราเหลือสรุปว่าเราเหลืออยู่แค่ หลักหน่วยแค่ศูนย์หนึ่งสี่นะครับ หลักหน่วยเราเหลือแค่ศูนย์หนึ่งสี่นะครับ เลขวิ่งล่างหนึ่งเจ็ดแปดก็มาครบนะครับเลขวิ่งล่างหนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับ แล้วก็เจ็ดแปดนะครับ ตามสูตรนะครับ ตามสูตร หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างบวก สิบจุดสอง นะครับ ตามสูตรหน่วยล่างบวก สิบ สิบจุดสอง เป็นเลขดับล่างนะครับ หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างนะครับก็คือ อันที่นูนไปแล้วนะครับเลขเก้านะครับบวก สิบจุดสอง เท่ากับเลขสี่นะครับสี่บวกเก้าเท่ากับสามนะครับเป็นเลขดับล่างนะครับ ดับทุกหลักล่างนะครับ สถิติที่ผ่านมาก็ ก็ดีอยู่นะครับ สิบจุดสอง บวกด้วย หน่วยล่างนะครับก็เรามาไล่ดูกันสัก สักรอบนะครับก็อย่างเช่นว่า สองบวกหกเป็นแปดนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด อะไรนะครับ อืมหน่วยล่างบวก สิบจุดสอง นะครับหน่วยล่างเลขเจ็ด เลขหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งเจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์หกบวกสามเท่ากับเก้าหกบวกสอง เท่ากับแปด สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ครับ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ออกหกสามสามบวกสามเท่ากับหก สี่บวกสี่เท่ากับแปด ออกเก้าหนึ่งห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกออกแปดห้า หนึ่งบวกห้าเท่ากับหกออกแปดเก้าหกบวก อ่า เก้าบวกสี่เท่ากับสามก็ออกไปหกหนึ่งครับวันนี้นะครับหน่วยล่างบวก สิบจุดสอง นะครับหน่วยล่างคือเลขหนึ่งนะครับ หน่วยล่างคือเลขหนึ่งนะครับบวก สิบจุดสอง คือเลขสามนะครับถ้าหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่แต้มนะครับเอ้ยเท่ากับเลขสี่นะครับกรณีถ้าเลขสี่ไม่มานะครับ เราตัดสมมุติว่าเลขสี่ไม่มานะครับ ตัดไว้ก่อนนะครับตามสูตรถ้าเลขสี่ไม่มานะครับ ตามสูตรถ้าเลขสี่ไม่มานะครับตอนนี้เราจะเหลืออยู่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับ แล้วก็มา สูตร สูตรอีกสูตรนะครับสูตรควันตรงนะครับ สูตรควันตรงนะครับตอนนี้เราก็มาเหลืออยู่ เลขหนึ่งหลักสิบเราก็ตัดออกไปแล้วนะครับ หนึ่งหลักสิบตัดออกไปแล้วเพราะว่างวดที่แล้วนั้นมันได้พลาดไปแล้วนะครับออก สูตรสูตรหลักสิบนะครับมันก็ งวดที่แล้วมันได้เลขหกมันก็ออกหกไปนะครับวันนี้ก็ได้เลขหนึ่งไม่น่าจะออกซ้ำนะครับ ก็หนึ่งตัดไปหลักสิบตอนนี้เราก็เหลืออยู่ห้าชุดนะครับเหลืออยู่ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับเรามาดูเลขฟันธงนะครับเลขนี้ถ้าเดินต่อนะครับ ขอเรียนสมาชิกว่าถ้าเลขนี้เดินต่อนะครับ ให้สมาชิกดูนะครับถ้าเลขนี้เดินต่อนะครับ นะครับ นะครับไอ้กลุ่มนี้นะครับ ของ เลขขอสักครู่นะครับขอสักครู่ ของเลข งวดที่ออก เก้าห้าหนึ่งนะครับ งวดที่ออกเก้าห้าหนึ่งเลขท้ายของรางวัลเลขท้ายสองเลขท้ายของ รางวัลที่สองที่ที่สองนะครับครั้งสุดท้ายนะครับห้าสี่แปดนะครับ ห้าสี่แปดวันนี้ก็มาหนึ่งตัวนะครับก็ต้องมานะครับงวดต่อไปก็ออกหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสี่แล้วตัวงวดต่อไปนะครับงวดต่อไปก็ได้ หนึ่งแปดหนึ่งนะครับหนึ่งแปดหนึ่งก็มา หนึ่งตัวในงวดต่อไปนะครับก็มาออกเก้าหนึ่งนะครับ ออกเก้าหนึ่งในงวดศูนย์เก้าเจ็ดนะครับศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็มาดูต่อนะครับก็ได้ไป เก้าสี่แปดนะครับเก้าสี่แปดงวดนั้นก็มาออกต่อนะครับออกแปดห้านะครับ ออกแปดห้านะครับก็มาดูงวดเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ งวดเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ ก็ได้ เก้าเก้าสี่นะครับ วันนี้ผมก็ซื้อเลขแปดสี่นะครับมันออกแปดเก้านะครับ ออกแปดเก้านะครับผมก็ซื้อแปดสี่สี่แปดนะครับไปดูในคลิปก่อนได้เลยนะครับมันออกแปดเก้านะครับ มันผิดทีละตัวนะครับออกมางวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุดแปดเก้าวันซืนนะครับ นะครับ เจ็ดหนึ่งแปดนะครับ เจ็ดหนึ่งแปดนะครับ ผมก็เลขสูตรเลขสูตรดับ เลขหนึ่งหลักหน่วยนะครับ ผมก็เลยเอาเป็นเลขตัวเต็งนะครับก็เป็นหกแปดนะครับก็ได้บอกสมาชิกไปแล้วในคลิปคลิปนั้นนะครับ เอาหกแปดเพราะว่าเลขเจ็ดดับหลักหน่วยแรกก็เหลือหกแปดนะครับก็ตรงนี้มันติดอยู่ที่เจ็ดหนึ่งแปดนะครับเจ็ดหนึ่งแปดเลขหนึ่งก็ดับหลักหน่วยด้วยนะครับ เลขเจ็ดก็ดับทุกหลักแล้วก็เหลือเลขแปดนะครับคิดว่าน่าจะไม่หลุดก็ได้ให้สมาชิกแล้วนะครับขีดไว้แล้วว่าเป็นหกแปดนะครับตัวสำรองที่ว่าน่าจะมานะครับก็มาออกหกหนึ่งนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ วันนี้เลขนี้ถ้าตำแหน่งนี้มาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าตำแหน่งนี้มาเหมือนเดิมนะครับแปดหกศูนย์นะครับ ถ้าตำแหน่งนี้มาเหมือนเดิมนะครับแปดหกศูนย์นะครับไม่ต้องคิดไม่ต้องคำนวณนะครับเลขนี้มันเลขมันเลขคือต้องออกนะครับถ้าเลขนี้เดินต่อนะครับ ถ้าเลขนี้เดินต่อวันนี้แปดหกศูนย์นะครับ แปดหกศูนย์เราก็ดูนะครับแปดหกศูนย์นะครับ ห้าหนึ่งนี้ตัดนะครับเจ็ดหนึ่งนี้ตัดนะครับ ครับเจ็ดหนึ่งน่าตัดนะครับตอนนี้เราจะเหลืออยู่สองชุดนะครับก็คือ เหลือ นะครับ เจ็ดศูนย์นะครับ แปดศูนย์นะครับแล้วก็แปดหนึ่งนะครับ เราจะเหลืออยู่เลขอยู่สามชุดนะครับ จะเลขอยู่สามชุดนะครับเพราะแปดหกศูนย์เป็นตัวตัดนะครับ แปดหกศูนย์จะสามสามชุดนะครับห้าหนึ่งก็ไม่มีไม่ติดแปดหกศูนย์นะครับส่วนหนึ่งหนึ่งอ้อเลขหนึ่งดับปักสิบแล้วนะครับตอนนี้เราจะเหลืออยู่สามชุดนะครับ สามชุดนี้ถ้าสูตรที่ถ้าสูตรที่สองอีกนะครับสูตรที่สองมาเป็นตัวตัดนะครับ สูตรที่สองมาเป็นตัวตัดนะครับกรณีเอาสองตัวล่างมาบวกกันนะครับเป็นเลขดับดับดับทุกงวดนะครับสองตัวล่างบวกกันนะครับ ดับล่างทุกหลักนะครับอันที่เจนนะครับเรามาไล่ของเก่านะครับ ไล่ของเก่ามาแล้วครับประมาณเอาสักสิบงวดพอหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ เอาหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งบวกกันได้สองออกหกเจ็ดหกเจ็ดบวกได้สามออกเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งบวกได้ศูนย์ออกสี่หก สี่หกบวกได้ศูนย์บวกออกหกหกหกบวกได้สองได้แปดได้อ่าได้ ได้สองแต้มออกสี่สี่นะครับสี่สี่บวกได้แปดออกหกสามนะครับ หกสามบวกได้เก้าออกหนึ่งสี่นะครับหนึ่งสี่บวกได้ห้าออกเก้าหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งบวกได้ศูนย์นะครับออกแปดห้าแปดห้าบวกได้สามนะครับออกแปดเก้าแปดเก้าบวกได้เจ็ดนะครับหกหกหนึ่งนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้กรณีหกหนึ่งบวกกันได้เจ็ดแต้มนะครับ ถ้าเจ็ดแต้มถ้าเกิดเลขเจ็ดไม่มานะครับกรณีเลขเจ็ดไม่มานะครับตามสูตรดับนะครับ ก็จะเหลืออยู่แปดศูนย์กับแปดหนึ่งนะครับ ก็เหลือแปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับเลขสองตัวล่างวันนี้นะครับตัดสินใจเลือกเอาเลยนะครับสองชุดนี้มาหนึ่งตัวนะครับ สองตัวนี้มาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เลขหลักสิบล่างนะครับศูนย์กับหนึ่งนี่มาครบนะครับทั้งห้าสูตรนะครับศูนย์ก็ห้าแต้มหนึ่งก็ห้าแต้มนะครับ นะครับ ก็ เลขวิ่งบนล่างนะครับ เลขวิ่งบนล่างนะครับ ผมก็เรียนสมาชิกให้ทราบว่าเลขวิ่งบนล่างนะครับ อันนี้เลขวิ่งบนล่างนะครับงวดที่แล้วก็หกแปดนะครับก็ออกเลขหกไปเข้าล่างนะครับ งวดก่อนนี้ก็เก้าหนึ่งนะครับวิ่งบนล่างนะครับเก้าหนึ่งก็ออกแปดเก้าไปนะครับ ออกไปเก้าไปนะครับเลขล่างนะครับ งวดก่อนนี้ก็แปดเก้านะครับ แปดเก้าแล้ววิ่งบนล่างก็ออก ออกแปดห้านะครับ ออกไปหน้าล่างนะครับ แปดห้าล่างวันนี้ก็ ศูนย์หกนะครับ ศูนย์หกก็มาออก ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับเข้าบนหมายเลขศูนย์นะครับ วันนี้ก็สองเก้านะครับสองเก้าก็มาออกเก้าเก้าศูนย์นะครับ ออกเก้าเก้าศูนย์ขึ้นไปที่เลขเก้านะครับ มันจะก้ำกึ่งนะครับสองศูนย์นี้ผมจะ ชี้ให้ดูนะครับว่าระหว่าง สองเก้านะครับกับสี่ห้านี้นะครับ ซ้ายมือนะครับสี่ห้าที่ผมชี้นะครับกับจุดนี้นะครับ ถ้าว่าสี่ห้าเข้าล่างนะครับถ้าสี่ห้าเข้าล่างนะครับ ส่วนขวามือนี้นะครับสองเก้าจะเข้าบนนะครับผมจะไล่ต่องวดที่ผ่านมาที่ผ่านมาแล้วนะครับ เอางวดต่อไปนะครับวันนี้นะครับ นะครับหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์นะครับมาตัวนะครับแล้วก็กับ ศูนย์เก้านะครับ ศูนย์หกนะครับแก้ไขศูนย์หกนะครับศูนย์หกศูนย์มาเข้าบนนะครับส่วนหนึ่งศูนย์นี่มาเข้าล่างนะครับออกเก้าหนึ่งนะครับ มาวันนี้นะครับ วันนี้ต่อนะครับ วันนี้แปดเก้านะครับแปดเก้ามาเข้าล่างนะครับเลขแปดนะครับ ส่วนแปดศูนย์นี้นะครับแปดศูนย์ก็มาเข้าล่างเหมือนกันนะครับ แปดศูนย์ก็มาเข้าล่างเหมือนกันนะครับ จะอยู่ตำแหน่งเดียวนะครับที่ผมชี้จะออกตำแหน่งนี้นะครับ เอางวดต่อไปนะครับ งวดต่อไปนะครับเมื่อวันซืนนะครับก็ได้ ได้สี่สี่นะครับ ได้สี่สี่นะครับอันนี้มาเข้าบนเลยนะครับห้าสี่สี่นะครับ ส่วนชุดนี้นะครับเก้าหนึ่งนะครับก็มาออกแปดเก้านะครับ หมอกแปดเก้าไปนะครับตัวนี้นะครับก็มาเข้าเข้าล่างนะครับส่วนสี่สี่ขวาซ้ายมือนะครับก็ออกห้าสี่สี่บนนะครับ มางวด ต่อไปนะครับงวดต่อไปนะครับเมื่อวันซืนนะครับได้หกแปดนะครับ หกแปดนะครับ ก็มาออกหกหนึ่งนะครับ อ่าส่วนขวามือครับก็ได้หกแปดเช่นกันนะครับก็ออกหกหนึ่งเหมือนกันนะครับสองศูนย์นี้มาชนกันหกแปดหกแปดก็ออกหกหนึ่งล่างนะครับ มาวันนี้นะครับงวดล่าสุดนะครับ ได้ศูนย์เก้านะครับ วิ่งบนล่างศูนย์เก้านะครับส่วนซ้ายมือนะครับได้สี่สามนะครับ สรุปว่าถ้าสี่สามนี้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเลขล่างนะครับสี่สามนี้ต้องต้องขึ้นบนนะครับมาหนึ่งตัวหรือสองตัวนะครับสมาชิก หนึ่งกับสามสี่กับสามนะครับเพราะนี่คือตำแหน่งเลขออกนะครับไม่ใช่ว่าตำแหน่งเลข ทั่วไปนะครับ ผมไล่สมาชิกดูนะครับ ส่วนตำแหน่งเลขวิ่งบนล่างนะครับตรงนี้ก็ถูกมาตั้งเป็นสิบกว่างวดนะครับสมาชิกไปไล่ดูเลยนะครับ วันนี้ศูนย์เก้านะครับ วันนี้ศูนย์เก้าคิดว่าน่าจะมาในตำแหน่งเลขล่างนะครับ น่าจะมาในตำแหน่งเลขล่างนะครับศูนย์เก้านะครับ แล้วก็เลขเก้าดับหลักสิบนะครับหลักหน่วยดับมาแล้วนะครับจะเหลือเลขศูนย์นะครับตัวนี้ตัวเต็งตัวเดียวนะครับวันนี้คือเลขแปดศูนย์นะครับ แจ้งให้สมาชิกทราบนะครับเหลือแปดศูนย์ตัวเดียวนะครับ แปดศูนย์ตัวเดียวนะครับที่ว่าน่าจะมานะครับ หรือไม่ก็แปดหนึ่งนะครับ แปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับแต่ว่า ในกลุ่มนี้นะครับผมก็ฟันธงไว้ให้คือ นะครับ สมาชิกไปดูท่านอาจารย์อื่นนะครับเผื่อว่าจะตัดได้เหลือน้อยลงนะครับก็จะเหลือเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะครับแล้วก็จะเหลือ แปดหนึ่งนะครับ เหลือสามชุดนะครับ นะครับเลขล่างตัวนี้เหลือเจ็ดศูนย์แปดศูนย์แล้วก็แปดหนึ่งนะครับตอนนี้ผมก็ คิดว่าน่าจะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ระหว่างเจ็ด หนึ่งเจ็ดแปดจะต้องมาล่างหนึ่งตัวนะครับหนึ่งเจ็ดแปดก็อยู่ในนี้ได้นะครับแล้วก็ แปดหกศูนย์ก็มาล่างหนึ่งตัวก็อยู่ในกลุ่มได้นะครับเพราะว่าเลขหกนี่ดับหมดทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับ หกดับหมดทั้งสิบทั้งหน่วยก็จะเหลือเลขแปดอยู่นะครับเลขแปด เลขแปดในตำแหน่งหลักสิบนะครับตำแหน่งหลักสิบทั้งหมดมีเจ็ดสูตรนะครับเจ็ดสูตรตำแหน่งหลักสิบเลขหกก็มีเลขแปดอยู่มีอยู่หกสูตรนะครับเผื่อหลุดสูตรหนึ่งสูตรใดนะครับแต่ถ้ากรณีไม่หลุดเลยนะครับก็ได้เท่ากับเลขเจ็ดนะครับครบทุกสูตรนะครับ ครบทุกสูตรเหมือนงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็ หลักสิบก็นะครับครบทุกสูตรก็คือเลขหกนะครับหกหกสูตรนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสูตรเข้ามาครบทุกสูตรนะครับเลขหกนะครับ มาครบทุกสูตรนะครับ ส่วนเลขหนึ่งนะครับงวดที่แล้วนะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยผิดไปสูตรหนึ่งนะครับ ศูนย์สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับผิดไปสูตรหนึ่งครับ แต่ก็ที่จริงเราก็สามารถที่จะเป็นตัวสำรองได้แต่ว่าเลขสูตรอีกสูตรหนึ่งมันก็ดับหลักหน่วยเลขหนึ่งนะครับก็เลยตัดทิ้งไปเลยก็มาออกเลขหนึ่งนะครับ นะครับผมก็ได้วางตัวเด่นคือเลขแปดนะครับเป็นหกแปดไปนะครับก็เลขแปดมาครบสี่สูตรนะครับ ในตำแหน่งที่บอกนะครับ นะครับในตำแหน่งที่บอกนะครับเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ วันนี้นะครับสมาชิกเอาไปดูนะครับแปดหกศูนย์ครับ แปดหกศูนย์นะครับมาสิบหน่วยนะครับแปดหกศูนย์มาสิบหน่วยนะครับ แปดหกศูนย์มาสิบหน่วยนะครับแล้วก็เจ็ดหนึ่งแปดก็มาสิบหน่วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่หลุดนะครับเลขนี้นะครับ ก็เหลือเจ็ดศูนย์แปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับแต่ผมก็ ถ้าว่าสูตรสองตัวล่างบวกกันนะครับ หกหนึ่งบวกกันนะครับ ได้เท่ากับเจ็ดแต้มนะครับ ก็เลขเจ็ดดับนะครับ เลขเจ็ดดับนะครับ นะครับ เลขเจ็ดดับ เลขศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่ง ห้าหนึ่ง แต่ก็ ถ้าเลขเบิ้ลนะครับ ถ้ากรณีเลขหนึ่งมานะครับเลขหนึ่งมาก็ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ก็ขอบอกสมาชิกไว้ก่อนนะครับว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับก็มีสิทธิ์มาได้นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ถ้าหนึ่งหนึ่งคิดว่าคงจะมายากนะครับเพราะแปดหกศูนย์มาตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นหนึ่งศูนย์นะครับ แปดหกศูนย์มาตัวหนึ่งก็ได้เป็นหนึ่งศูนย์นะครับแต่ว่าถ้าสูตรทุกสูตรไม่ผิดนะครับ ก็ แปดหนึ่ง ก็เป็นได้นะครับแต่ว่างวดนี้เลขในนี้ไม่มีตัวเดียวเลยครับเลขในนี้นะครับมันไม่เข้ากลุ่มเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้านะครับ เลขในนี้ไม่มีไม่มีคือไม่มีไม่มีศูนย์ ไม่มีศูนย์ไม่มีเจ็ดไม่มีแปดนะครับ มันเป็นไปได้ยากไหมครับนะ ศูนย์เจ็ดแปดนะครับ ปกติเลขนี้จะต้องมาหนึ่งตัวนะครับศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า มันมันขัดกันอยู่ในสูตรนะครับรอบนี้นะครับ ก็เราเราเด่นเจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์แล้วก็แปดหนึ่งนะครับ เป็นได้อย่างเดียวนะครับเจ็ดศูนย์คงจะไม่ออกนะครับ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์คงไม่ออกนะครับคงจะเป็นได้แปดหนึ่งตัวเดียวนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเลขในนี้จะต้องมาหนึ่งตัวนะครับ เลขในกลุ่มนี้จะต้องมาหนึ่งตัวนะครับอย่างน้อยนะครับ เป็นไปไม่ได้ที่ว่าเลขในนี้ไม่มาสักตัวนะครับ นะครับ เป็นไปไม่ได้นะว่าเลขนี้ไม่มาสักตัวนะครับสรุปว่าวันนี้นะครับผมวางให้เลข สองตัวล่างนะครับ วางให้แปดหนึ่งชุดเดียวนะครับ นะครับ เลขศูนย์ก็เป็นได้นะครับแต่ว่าวางให้แปดหนึ่งชุดเดียวนะครับเพราะว่าเลขในนี้จะต้องมาสักตัวนะครับ ถ้าเป็นไปไม่ได้นะครับแปดศูนย์เลขดับในนี้ไม่มาสักตัวนะครับเจ็ดศูนย์ก็ไม่มาสักตัวนะครับ เป็นไปได้ยากนะครับก็ลองดูแปดหนึ่งนะครับ แปดหนึ่งนะครับ แปดหนึ่งนะครับ ก็ ก็ได้อยู่นะครับเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนะครับ นะครับอ่า สมาชิกก็ นะครับก็ตัดลองลองไปวิเคราะห์ดูนะครับผมก็ให้ไปนะครับก็เหลือแปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับตัวเต็งนะครับ อ่าส่วนเจ็ดศูนย์นั้นก็เลขสองตัวล่างบวกกันหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดแต้มนะครับก็เท่ากับว่าเป็นเลขดับล่างตามสูตรนะครับถ้าสูตรดับล่างจริงก็ คิดว่าคงไม่มีเลขเจ็ดนะครับ ก็เหลือแปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับเลขล่างนะครับ นะครับก็ ก็เหลือแค่นี้นะครับสรุปว่าเลขล่างผมตัดให้กับท่านสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสรุปเลขล่างเรียบร้อยนะครับ คลิปต่อไปหลังจากนี้ก็จะทำเลขสามตัวบนนะครับ จะทำเลขสามตัวบนนะครับ เหมือนงวดที่แล้วก็ได้ให้ไปแล้วนะครับสามตัวบนก็สรุปที่หลักร้อยเลขเก้านะครับ หลักร้อยเลขเก้านะครับงวดที่แล้วก็เก้ากับสี่หลักร้อยก็เข้าเลขเก้านะครับส่วนเลขสามตัวก็มาออกเบิ้ลนะครับเก้าเจ็ดเก้าผมก็หลุดไปนะครับผมวางให้เก้า เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสองนะครับเก้าเจ็ดศูนย์นะครับออกเก้าเจ็ดเก้าก็ผิดไปนะครับ อ่าก็สำหรับคลิปนี้ผมก็รบกวนท่านสมาชิกไปแค่นี้นะครับก็ขอบคุณท่านสมาชิกใหม่และท่านสมาชิกเก่านะครับที่กดติดตามนะครับ อย่างไรก็ ท่านสมาชิกใหม่ที่เข้ามาแล้วก็จะกดติดตามด้วยนะครับจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้กับผมนะครับ อย่าลืมนะครับการคำนวณทุกครั้งเป็นการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขที่เป็นไปได้เท่านั้นนะครับ จะเป็นข้อมูลอ้างอิงที่เอาหยิบมายื่นให้ดูนะครับ เป็นข้อมูลอ้างอิงทั้งนั้นนะครับ ทุกอย่างนั้น สามารถที่ว่าจะ หลุดได้ผิดได้นะครับ นะครับ ผมก็ขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณท่านสมาชิกนะครับสวัสดีครับ